ผู้กองไอซ์ไปไม่เป็น เจอแพท ณปภาอดีตตัวติดกันไปไหนด้วยตลอด อ้อนโสด ใครๆก็จับตาคุณแม่คนสวย แพท ณปภานักแสดงพิธีกรสายฮาที่งานล้นมือไม่เคยขาด แถมยังมักมีกระแสกับหนุ่มๆอยู่ตลอดเช่นกัน ล่าสุดก็มีโมเมนต์กับนักร้องหนุ่มปออรรณพ จนเจ้าตัวต้องออกมาเคลียร์เป็นแค่เพื่อนร่วมงานกัน และล่าสุดสาวแพทได้ไปเจอผู้กองไอซ์พิชพงศ์งานนี้ก็มีการร่วมเฟรมกันด้วย โดยผู้กองไอซ์ได้ออกมาโพสต์ภาพกับคุณแม่คนสวย พร้อมกับลูกชายน้องเรซซิ่ง พร้อมข้อความระบุว่า เมื่อวานประชุมเช้าเสร็จเดินข้ามไปธุระ บังเอิญเจอเพื่อนแพท เพื่อนรักคนสวยสุดแซ่บ เขาฝากบอกว่าเขาโสด โตด้วยกันมา เมื่อก่อนเจอกันแทบจะทุกวัน ตัวติดกันไปไหนไปด้วยกัน พอเริ่มโตต่างคนต่างทำงาน นานๆได้เจอกันสักที ขอถ่ายรูปกับเพื่อนและหลานเป็นที่ระลึกหน่อย ก่อนจะรีบกลับมาประชุมบ่ายต่อ โดยมีคนเข้ามาคอมเมนต์แซวเป็นภาพที่น่ารัก แถมหลายคนยังแซวให้จีบอีกต่างหาก เช่น น่ารักหน้าตาดีทั้งครอบครัวเลยนะครับ น่ารักจังเลยค่ะ จีบเลยค่ะ โตมาด้วยกันจริงๆ แถมไม่วายก็โดนแซวความหน้าคล้ายผู้กำกับที่เป็นข่าวดัง จนทำให้หลายคนเห็นแวบแรกแล้วตกใจอีกด้วย ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด